คงวา เพราะอาจารย์จะได้มาทบทวนได้ว่าจะ deploy ไปครบไหม ถูกไหมถ้าไม่ครบขาดตรงไหนอีกนะ อาจารย์ไม่ใช่แค่มีคนในวิทยาลัยอย่างเดียวถูกไหมอาจารย์มีชุมชนที่เป็นฐานของอาจารย์สำคัญ ที่จะช่วยขับเคลื่อนอาจารย์ถ่ายทอดไปครบไหมเขารู้ไหมว่าอาจารย์มีเป้าหมายแบบนี้ เขารู้ไหมว่าอาจารย์จะมีคนแค่นี้อาจารย์ต้องการความร่วมมือจากเขา ถูกปะอาจารย์จะวัดได้ยังไงนะการที่อาจารย์จะรู้ว่าอาจารย์ทำ systematic ทำได้หรือไม่ได้อาจารย์ก็ต้องมีตัววัดนะตัววัดเป็นตัวหนึ่งที่จะบอกว่าอาจารย์ deploy ไปครบหรือไม่ครบเนาะมันก็จะมีเรื่องของ leading กับ lagging indicator เนาะ leading ก็เป็นตัววัดในกระบวนการที่จะทำอยู่ อาจจะเป็นจำนวนหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่ lagging คือต้องเป็นตาม แต่ตัว lagging กับ leading มันต้องสอดคล้องกันเนาะ lagging ก็คือเป้าหมายของกระบวนการนั้นว่าอาจารย์อยากจะทำอะไรนะและ leading ก็คือสิ่งที่พออาจารย์ทำแล้วมันจะส่งผลต่อการบรรลุเป้าหมายตาม lagging ของอาจารย์โอเคไหมนั่นคือ deployment ค่ะอาจารย์เนาะถ้าพูดถึงการทั่วถึงค่ะอาจจะเป็นเรื่องของสถานที่อาจารย์จะทำไปหน่วยงานเนาะกระบวนการเนี่ยเอาไปใช้ให้ครบผู้ที่เกี่ยวข้องครบไหมถ่ายทอดไปยังบุคลากรครบไหมลูกค้าครบไหมนะผู้ส่งมอบคู่ความร่วมมือครบไหมอาจารย์มีพันธมิตรบอกเขาไหมว่าอาจารย์จะทำแบบนี้เนาะเพราะเขาคือส่วนหนึ่งในองค์คาพยพให้เป้าหมายของมชช.น่านสำเร็จได้ค่ะ